สิบสี่กุมภาพันธ์วาเลนไทน์ วันนี้เป็นครั้งแรกที่เฮีย Dearw ได้มา ถ่ายทำรายการนะครับ ในวันวาเลนไทน์ ร้านต่างๆ ทั่วร้อยเอ็ดนะครับ เขาพร้อมใจกัน มาวางแผงขายดอกไม้บริเวณถนนสันติสุขข้างวิทยาลัยอาชีวศึกษาจังหวัดร้อยเอ็ด ปกติ ร้านเหล่านี้เขาก็มีร้านประจำของตัวเองทั้งนั้นแหละครับ วันนี้เขานัดกันมา ขายโดยเฉพาะเลย ครับผม นี่ก็อีกเป็นร้านหลักๆนะครับ ก็จะเห็น วางขายทั้งดอกไม้ประดิษฐ์และดอกไม้จริงๆครับ นี่เราก็ผ่าน มาทางหน้าวิทยาลัยอาชีวศึกษา แล้วครับ แล้วเราก็จะเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนสันติสุขครับ ถนนเส้นนี้แต่ดั้งเดิมก็เป็นโต้รุ่งเก่าครับ ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็เฮีย Dearw ก็อยู่บริเวณที่เขาเรียกว่าถนนสันติสุขนะครับ ข้างวิทยาลัยอาชีวศึกษาจังหวัดร้อยเอ็ดครับ วันนี้ก็เป็นวันวาเลนไทน์ที่ เราจะมาดูบรรยากาศการขายดอกมงดอกไม้ ว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ สำหรับ คนที่เคยเป็นวัยรุ่นหรือวัยหนุ่มสาวนะครับ เขาก็วันนี้มาถึงเขาก็จะรู้สึกแม่มัน ยากที่จะบรรยายนะครับ ที่จะเป็น อาจจะดีได้ดีได้ดีใจมากว่าถึงวันนี้แล้วบางคนก็อาจจะซื้อดอกไม้ให้คนนั้นคนนี้ให้คนที่ชอบนะครับ ให้ให้แควน <laughs> ให้แควนอย่างนี้นะครับ ครับเดี๋ยวเฮีย Dearw จะพาไปเดินดูนะครับ เช่นเดิมละครับ มากับดีเจ พงพนา
ครับ
สองคนครับ
ครับ วันนี้จะพาไปเที่ยววันแห่งความรัก ว่ามันจะสดชื่นเหมือนดั่งความรักหรือเปล่า แล้วก็มีเขาจำหน่ายดอกไม้สัญลักษณ์แห่งความรัก แล้วก็กระตุ๊กตา แล้วก็สินค้าเยอะแยะมากมายเกี่ยวกับ วันแห่งความรักนี่ครับ เชิญติดตามเลยครับ
มันก็เป็นเรื่องธรรมดาละครับในยุคโลกาภิวัตน์ ไทยเราก็จัดกับเขาทุกอย่างนะครับ เรื่องการผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมนะครับ ก็เอามาใช้ได้ครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็น วันดีครับ วันแห่งความรักครับ ก็จะมีดอกไม้มาวางจำหน่ายที่บริเวณถนนสันติสุข นะครับ ทั้งตุ๊กตาทั้ง อะไรต่างๆเป็นของขวัญให้กัน
ขายของซื้อของนะครับไม่เฉพาะดอกไม้ของกินของใช้
อัน
อย่างผลไม้
อันนี้ก็
ก็ก็มี
รู้สึกว่าจะเป็นดอกไม้ประดิษฐ์นะครับเนี่ย
ดอกไม้
ดีเจพงษ์พนา
ครับดอกไม้ประดิษฐ์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะหาซื้อของแท้ครับสักดอกหนึ่งก็พอแล้วครับไม่ต้องเยอะ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับ
เตรียมตัว
มากันมาซื้อดอกไม้
บัวไปเขาไทยมัดเลย
ถามราคาสักหน่อยเป็นไงครับ
ครับผม
วันนี้การขายดอกไม้เป็นไง ขาย
ยังเงียบอยู่
เอาเงียบเหรอ
ยังเงียบอยู่ครับ
ปกตินี่ ขายดอกไม้จะดีนะวันนี้ ขายประจำหรือเปล่าครับที่นี่เฉพาะ
ประจำประจำครับ ผมครับ
วันนี้คาดว่าจะขายดีไหมครับ
คาดว่าจะขายดีตอนช่วงเย็นครับ
ก็ก็ ก็ขอภาวนาให้ขายให้ดีที่สุดและขายให้หมดครับให้เกลี้ยง
ขายให้หมดแล้วกัน
ครับผม
มีอะไรเยอะ
เหมือนเกม
ครับผมครับ
นี่ไงดอกไม้ก็มี
ก็ ก็มีผลไม้ครับ
โอ้โหดูดิของกินก็มีไม่
วันนี้
สวัสดีคร
ถนนั
บรับอะไรดีครับผมเชิญเลือกได้นะครับ
โอ้
อ่ะ
จะเป็นของหวานของเปรี้ยวของหมักของดองของทอดก็มีครับผม
อ่า
โอ้โห
เชิญชมเชิญเลือกเชิญชิมได้ครับ
ก็มีครับ
ครับ
ไม่เฉพาะดอกไม้นะครับวันนี้ของกินอยู่ที่นี่ก็เพียบ
เดี๋ยวจะ จะซื้อสักอย่างไปเป็นกับแก้มเบียร์ก็ดีนะไอติมก็มี
เรามาขายให้ ใช่
ครับผมอืม
จึงไผ่ทอง
ไอติมไผ่ทอง
ยินดีให้บริการวันวาเลนไทน์
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใจดีบรรยากาศก็ดีดี
ราคา สามสิบบาท
โอ้โหดูดิการซื้อขายเนี่ยสนุกสนาน
อะไรนะครับ โอเคครับมะละกอเนาะ
มาก
เดี๋ยวเราค่อยแวะมาซื้อครับ
ครับ
พ่อค้าแม่ขาย
แล้วครับ
อ่านี่ก็มี
ต่างก็ขมักเขม้นในการขายของ
ขายอะไรครับเนี่ย
ขายกาแฟเฉาก๊วยค่ะ
เป็นไงครับบรรยากาศการขาย
ก็เรื่อยๆอยู่ค่ะ
อ๋อเนาะยังส่วนมากคนจะมาช่วงเย็นใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ๋อช่วงนี้มันร้อน
ค่ะ
แล้วก็น้องๆยังไม่เลิกเรียน
ค่ะ
ครับผมไว้ขายดี
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวมาซื้อดอกไม้กันครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมเป็นไงครับบรรยากาศค้าขาย
ก็ ไปเรื่อยๆค่ะ
อ๋อตอนนี้ยังเช้าอยู่เนาะ
ตอนนี้ยังเช้าอยู่ก็ไปตามที่ คุณภาพที่ลูกค้ายังไม่ออกมา
อื มครับผม
เรื่อยๆค่ะ
ครับคงจะเป็นช่วงบ่ายๆเย็นๆเนาะ
ค่ะก็คงจะเป็นช่วงบ่าย
อ่า ครับผม
เพราะช่วงนี้แต่ละคนก็คงจะทำงานบ้างยังไม่พักค่ะ
นะ
ร้านประจำอยู่ที่ห้าแยกกกโพนะคะ
ชื่อร้านอะไร
ร้านกัทรีค่ะ
ครับขอขอเบอร์โทรติดต่อด้วยครับ
ศูนย์แปดหก สองสองสอง เก้าหกสี่สี่ มีพรีเวดดิ้งทุกอย่างที่ต้องการตามราคาค่ะ
ครับ เรามาตอนช่วงเช้า แต่ก็ใกล้เที่ยงแล้วก็เห็นมีคนมาเดินกันน้อยอยู่ครับ
คงจะบ่ายแล้วก็เย็นคงจะได้ขายดีนะครับช่วงนี้พ่อพ่อค้าแม่ค้าบอกว่า ลูกค้าจะไม่มาก็เลยจัดเตรียมทำดอกไม้สดแล้วก็ใส่แพ็กเกจอย่างดีสวยงามทำเป็นช่อช่อช่อเพื่อคนซื้อ ประทับใจเพื่อคนได้รับก็ประทับใจนะครับบรรยากาศอย่างนี้ ก็ หาได้ยากนะครับแต่จะมีเฉพาะถนนเส้นนี้นะเท่าที่ดูในเมืองร้อยเอ็ดเราจะมีเฉพาะ
และร้านก็ต้องรีบจัดดอกไม้ไว้ขายในช่วงบ่าย บางรายก็เห็นมาจัดร้านตั้งแต่เมื่อวาน
ก็จะเห็นว่า เราเดินใกล้จะ มาสุด ถนนสันติสุขแล้วนะครับ คนก็ เริ่มมาซื้อนะครับโดยเฉพาะพวกนักเรียนนักศึกษานะครับ ช่วงนี้ก็ช่วงกลางวันครับก็เห็นว่า ช่วงเย็นๆสักหน่อยนะ ก็จะขายดี
ก็บังเอิญว่ามีเวลาออกมาทำรายการช่วงนี้เลยได้ภาพคนน้อย เราก็จะเห็นการจัดร้านเรียงรายตามถนนสายนี้ในช่วงเทศกาลวาเลนไทน์ยกเว้นว่าตอนจบการศึกษานะครับ อาจมีบ้างนิดหน่อย
อืมร้านนี้จัดดอกไม้สวย
เทียบครับ
ขายดีค่ะ
ทาง YouTube นะครับแม่ค้า ขอให้ขายดี
ค่ะ
มาตั้งแต่เมื่อไหร่ตั้งร้านตั้งแต่เมื่อไหร่
ตั้งแต่เมื่อวานเลยค่ะ
โอ้โห มาตั้งร้านตั้งแต่เมื่อวานทีเดียว
ได้รับก็ได้นอนเลย
แล้วไม่ได้หลับได้นอน ครับได้บุญครับ
ค่ะ
เป็นคนสร้างความสุขให้คนรักกัน <laughs> กับดอกไม้ขอให้ขายดีครับ
Hearr Dearw ก็ได้เดิน มาเลี้ยวขวาที่สี่แยกสุดท้ายแล้วครับ แยกนี้ไม่มีไฟแดง ด้านตรงข้ามก็จะเป็นที่ขาย โทรศัพท์ สมาร์ทโฟนนะครับ เยอะแยะเลยเรียงรายกัน คงจะมี อยู่ตรงนี้เป็นที่สุดท้ายนะครับ ตรงถนนเส้นนี้ บางร้านก็มาจัดร้านตั้งแต่ตีห้าเลยทีเดียว
เนี่ย ตีห้าอือหือได้บุญครับมาสร้างความสุขให้คน
วิดีโอคลิปนี้ Hearr Dearw ก็ต้องการสื่อให้เห็นว่า ทุกๆปีของวันวาเลนไทน์ถนนสันติสุข เส้นนี้นะครับก็จะมีการจัดวางขายดอกไม้นะครับ ไม่ได้หมายความว่าอำเภอเมืองร้อยเอ็ดมีขายที่นี่ที่เดียวนะครับ
ปีนี้ก็เป็นปีแรกเนาะที่ Hearr Dearw เที่ยวทั่วเทียบ มาเซอร์เวย์หรือเดินชม การซื้อขายดอกไม้ในย่านนี้เขาบอกว่ามีขายอยู่ย่านนี้นะ Dearw พามาเที่ยวทั่วทีป
เออครับใช่
พร้อมกับดีเจพงพนา
ดีเจพงษ์พนาครับเขาเป็นดีเจก็ช่วยแบ่งเบาภาระให้เฮีย Dearw ตั้งเยอะเลยทีเดียว
ครับผม ครับมาช่วยกันครับมาช่วย
ครับมาช่วยกัน
Hearr Dearw เที่ยวทั่วทีปคือรายการคือรายการชื่อรายการคือ
เป็นงาน
Hearr Dearw เที่ยวทั่วทีป
ครับผม
แต่พงพนามาแก้ม
ครับ <laughs>
<laughs> มีแต่แบงค์สวยๆประดับไปด้วย พร้อมดอกไม้ดู แบงค์ร้อยแบงค์พัน ช่างทำนะครับ มาซื้อได้เลยตรงนี้นะครับกับ ข้าง ข้างไปรษณีย์ซอยข้างโรงเรียนอาชีวะจะทะลุไป บึงพระลานชัยนั่นเองครับกับ อย่างนี้เดี๋ยว
หนุ่มๆสาวๆต่างทยอยทยอยกันมานะครับ
เดี๋ยวเฮีย Dearw ก็จะหาซื้อสักดอกนะครับราคาก็ ไม่เบาเอา ยุคนี้เราต้องรัดเข็มขัดครับเราก็ต้องเอาเท่านั้นให้พอ นะ เดี๋ยวจะเอาสักดอกดีกว่า
ได้ค่ะสามสิบบาท
ครับ ครับ สามสิบบาทนะ
ค่ะฝากแฟนเหรอคะพี่
เอาเอาฝักนี้แหละมันถึงเอาดอกเดียวพอไม่ต้องเยอะ
โอเคค่ะ
ถ้าซื้อ เยอะมากก็ แม่เป็นคนหลายใจครับ
เดี๋ยวจะว่าหลายใจใช่ไหม
ครับหลายใจก็ต้องซื้อสักดอกเดียวครับ
เลือกเลยจ้ะ
ครับ เอาดอกสีออกแดงๆนะแดงๆเลยให้แดงที่สุดนะ
มาเร็วมาเห็ดดอกไม้เร็วๆด่วนตกงาน จ้ะสามสิบบาท มามาสิพาเห็ดดอกไม้ งานฝีมือเธอฉันว่าเธอเห็ดเป็น
นี่ไงครับได้ดอกไม้แล้วเป็นยังไงล่ะครับเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวก็มาซื้อดอกไม้นะครับ
ขอบคุณนะคะ Happy Valentine's Day ค่ะ
ครับผม
ในวันวาเลนไทน์ ทุกคน ก็ต้องทราบดีอยู่แล้วเฮีย Dearw ก็คงจะไม่ต้องพูดมาก เดี๋ยวจะหาว่าเอามะพร้าวมาขายสวน คลิปนี้มาช้าสักหน่อย มาช้าดีกว่าไม่มา Happy Valentine's Day พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ